เอา ปกติผมจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ตลาดศรีขอรภูมิ จะไปเบิ่งงัว ตลาดศรีขอรภูมินี่ก็ขายแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ขายแล้วพ่อ เท่าไหร่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมลงวิดีโอผมไลฟ์สดให้ก่อนนะ20,000ปลาย สองปลาย แน่สีไปห้องต่อ <laughs> ลองไว้ต่อ ลองไว้ต่อเมื่อกี้ ถามน้องมันต้นกับบางต้นกับบางบอยมันว่ายัง เดี๋ยวออกมาซื้อใหม่กินข้าวก่อนบอกชวนผมกินข้าวเมื่อกี้นะครับ 40,000กว่า ฮะ เขาเอาควายน้ำไหนเขาซื้อควายด้วยนะวันนัดนี้นี่
แต่ว่าถือซื้อเบิร์ด
เออ
4,000
นี่แหละพ่อนี่ อันนี้รายเท่าไหร่กันนี่ บ่ กินข้าว กินข้าวกันนะ ต้นเขาไปกินข้าวเดี๋ยวก็มาใหม่เขาไปกินข้าวอยู่
ถามเมื่อกี้เอง
ชวนผมไปกินข้าวผมไปกินแล้วผมกินมาแล้ว เอาดูด้วยกันพี่น้องครับ
เขาก็ไปกินข้าวของตาแล้ว
เที่ยงอะไรเด้ตอนนี้นี่ ไปฝากคอกตะแหลมไว้นั่น แม่ลูกควายแม่ลูกโคมแม่ลูก โอ้ตัวนี้งามอยู่เด้อครับ สวยอยู่ครับตัวผู้ตัวเมียวะ ตัวผู้นั่นก็ตัวผู้ นี่ตัวเมียเอ้ยตัวเมีย เอ้ยตัวผู้สองเลยวะ
ผู้ทั้งสองลูกเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กเท่าไหร่พี่ ตัวเล็กเท่าไหร่ตัวดูดนมอยู่นั่น
<laughs> มันต้องขายติดแม่มันอ่ะ
เอาเท่าไหร่ เปิด
แต่ละแม่
ครับ
โอ้นี่เจ้าของเขามาแล้วนี่
โอ้มาแล้วเนาะ นี่ก็ประมาณสองเกือบหมื่นไปปลายนะเนาะ มันได้ปะ
เจ้าของเดินมาแล้ว
เอาเบิ่งกันพี่น้องครับไปดูเอาพี่น้องผมไลฟ์สดอยู่แล้วตอนนี้ผมเมื่อกี้มันแดดมันร้อนผมยูทูบไปไม่ได้ ไลฟ์สดเอา ไลฟ์สดอยู่
นี่คือเทรคใบนี่
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเขามาดูเขากินข้าวอยู่
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาไปกินข้าวอยู่
อันนี้
เดี๋ยวให้ดูให้ก่อน
ไลฟ์สด
ผมกับทีมงานเขานั่นแหละรู้จักกันหมดทั้งนี้ถ่ายคลิปใส่กูว่า เดี๋ยว
โอ้โห ว่าลา
เท่าไหร่ไอ้
บ้านเลย
แม่ลูกตัวนั้น
ไหน แม่ แม่ตัวไหนแม่กินนมอ่ะ
แม่จอยๆกินนมอยู่นี่
กินนมแล้วแม่ตัวนี้ร้องแม่ลูกนี่ร้องตัวละ18,000 18,000ทุกตัว
สองตัวเนาะ
ใช่
18,000หลายตัวอยู่พี่น้องครับเบิ่งเอา โชคดีไลฟ์สดอีกช่องหนึ่งนะพี่น้องครับไลฟ์สดอีกช่องหนึ่งเมื่อกี้ผมลั่นให้แล้วมันแดดมันร้อน <laughs> แดดมันร้อน
อ๋อ
ช่องไหนไลฟ์สด
ช่องโชคดีทุบไทยแลนด์เนี่ยผม
โชคดีปีเตอร์แลนด์
ครับ ครับ
ควายตัวใหญ่ๆจะให้ไม่ถึง40,000 สี่ตัว
18,000ใส่ตัวไหน
นี่ตัวเล็กตัวนี้ตัวหนึ่งด้วย ให้แบบไหนหรอกไม่เข้าใจ
เอายังไงเนี่ยตัวเล็กๆเอายังไงเนี่ย
ตัวเล็กผมเอาหมื่นเอา8,000
ตัวละ8,000สามตัว
ไม่ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
8,000นี่พี่น้อง18,000เด้อสองแม่ลูกตัวนั้นนะดูเอา มันออกแดดไม่ได้นะควายเนาะ มันร้อนเนาะ
ใช่มันออกแดดไม่ได้
ออกแดดไม่ได้แล้วตัวใหญ่ใช่ไหมพี่
ไหนนั่นไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ เออของตาไม่รู้ตาไปไหนไม่รู้
เออ
ใส่เบอร์ ใส่เบอร์เขาถามมาแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์มา เบอร์
เบอร์
ครับ0
จำเบอร์062
062
148
148
1546
1546โทรเอาพี่น้องครับ ตัวนี้40,000กว่าเด้อพี่น้องตัวใหญ่เนี่ย แม่หมันใหญ่
อ๋อ เขามากับตา
เอา ตอนนี้กำลังโชว์พลังกันอยู่ <laughs> โชว์พลังต่อรองกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวสักพักไปบ่ายมาได้แล้ว ครับมันแดดร้อนพี่น้องดูใครเอามาก็ต้อง ไปดูมันดำกันไว้ ตัวนี้42,000 42โอ้ แต่มันตัวใหญ่เด้อตัวนี้ ไอ้เท่าแก่สระบุรีเขายังไม่ซื้อเพราะมันราคายังแรงอยู่ไปต่อไม่ไหว เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกัน มันจะไล่ไม่นานพี่น้องครับเพราะว่าผมรันคลิปอีกช่องหนึ่งอยู่ เปิดการมองเห็นให้ดูดูเขาขายกันเท่าไหร่ตัวเล็กๆ เย็บเชือกไว้อ่ะ จับไว้เหยียบไว้ ยึบ อ่ะเหยียบเอา รอยเล็กเท่าไหร่ครับอย่างนี้นี่
ซื้อสี่ตัวแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
18,000สี่ตัว
สี่ตัว18,000อย่าไปอีห่านี่สี่ตัวนี่แม่มาเลยคอกเดียวกันนี่แม่ไทย ตัวนี้ด้วย18,000 18,000
แต่ไทยจะไปขุด
ไปขุนต่อเนาะ นี่ก็7 เดือนก่อนแล้วนะนี่งัวไทยนี่ เขามันออกไป ตัวนี้ผมเหยียบไปซื้อได้เพราะมันมัดจุด
โอเดมาก็ปล่อยอยู่กับแม่
เออมันอยู่กับแม่มันนะเนี่ย10,000 กว่าบาท มาดูดำสีดำ โอ้ย
ดูว่าไหวนี่
หัวใจอ่อนเลยเนาะ <laughs> หัวใจอ่อนเท่าไหร่ให้เราเท่าไหร่เลย
22,000เหรอครับ
สองตัวสีดำ22
หนามันเบี้ยว ตัวหนึ่งเดือนนี้
24ผมปล่อยเลยครับ ยืนคำขาดนี่สองตัวนี่
เสียเอา24
24ปล่อยเลยครับ
ผมให้ 22
เจ้าเพื่อนไหน 22
ครับครับ
ขาดกันตัวละพัน
ขาดตัวละพัน
เดี๋ยวไอ้ย่างมาอีกรอบนึง
จะเป็นลมกันที <laughs> ตากแดด24เพื่อนไหนแหละ22สีดำดำดีสีบตก ทีเพราะเปิด มัน สัญญาณมันไม่ค่อยดี24,000คนกำลังส่งพลังภายในกันอยู่ครับ เงียบเงียบวันนี้ครับเงียบเงียบเพราะว่า เถ้าแก่เขายังไม่ได้ซื้องัวกันเนี่ยเพราะตลาดนี้เปิดนัดที่สองแล้ว เปิดนัดที่สอง เพิ่งเปิดมานัดที่สอง มาไปดูเมื่อเช้าผมถ่ายไปแล้วตอนนั้นถูกตัวละ ถ่ายอีกรอบหนึ่ง เอาสัก10 นาทีก็หยุดลงแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้ไปรันอีกช่องหนึ่งเด้อช่องโชคดีผมถ่ายไว้ละเยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้28,000ด้วยครับ ตัวนี้28 28,000มีเถ้าแก่กำลังให้กันอยู่28,000ตัวนั้นตัวละ8,000นะ ตัวละ8,000เนี่ยผมถ่ายไปแล้ว คลิปวิดีโอยาวไปแล้ว28,000สายผู้ ไปใส่นอกคุณนาย ยายมันไปกินเขาว เป็นแองกัสแองกัสตัวละ8,000โอ้หลายพี่น้องครับ แต่ก็ ตัวนี้เขาให้ราคาอย่างพ่อตัวนี้28,000นี่ให้
ขายแล้ว25ได้ชุดครึ่ง
25พ่อ
ฮะ
เพิ่นขายแล้วพี่น้อง25,000โอ้เพิ่นลองไว้28,000ดีแล้วพ่อน้องเอาไว้ดีกว่าเอาไว้หาใหม่ เพิ่นขายแล้วพี่น้องครับ25,000ผมถ่ายไปเมื่อเช้าลงไปแล้ว แก่ภาคกลางซื้อไปแล้วไปจากหูฝูงก็ได้ตัวนี้มันหุ่นมันเปรียวดี
เมื่อใบรวย
เออเปิดใบรวย
ไม่น้องว่า
ซิ่งวัวซิ่ง
เออ เดินย้อนกลับมาครับ เดี๋ยวไปดูควายนี่ ใครอยู่ละแวกนี้ถ้ามี ตัวนี้ก็ถ่ายไปแล้วครับเมื่อเช้านี่ ฉันระยะไปใส่วะ
สวยเนาะ
หมูงานผมทายไปแล้วหมื่นพันห้องหมื่นกว่าบาทเลยบ่แพงเลย
หมื่นเท่าไหร่
16,000ไปหามึงเราเอายางไปใส่บุ้งเราพูดไม่ยาดอกผู้ยิ่งดอก
เออ
เฮ้ยเราขายไปละสองตัวนั่นตัวเลขสองตัวขายไปแล้ว ดูมันงามอยู่ได้ไอ้ เนาะ
แม่มันราคาสูงไป
เอากระดูลูกมันที่ ผมทายไปแล้วเมื่อเช้าครับเพิ่นห้องประมาณ16,000นะถ้าผมไม่ผิดพลาดนะ นี่ได้ย่ายมากเลยเนี่ยเท่าไหร่ย่าย16,000บ่ นี่เขาตะแก่เขาถามอยู่นี่16,500นะเห็นไหมล่ะ16,500เนี่ย
เระ
16,500
เสระเนาะ
ว่า
นางมามาดกู
16,500เห็นไหมราคานี่ผมจำได้นะผมถ่ายให้ยายเมื่อกี้นี่เอาตอนเอา
ครับ ครับครับ
คนว่าลูกมันแม่มันไม่สวยมันแต่ลูกมันงามอยู่เด้ตัวแม่นะ
ลูกมันงาม
โกนไปโกนมาเนาะโกนไปโกนมาเนาะ
เท่าไรล่ะพอตัวนี้ จักพัน สองตัวจักพัน จักพัน
เอา15,000ครับ
10,000กับ500ตัวละ5,000กว่าบาทเนาะ สายขุนครับ สายขุนตัวละ5,000ตัวละ5,000เอามาสองตัว หมดละเหลือเท่านี้
ที่ขาว
อีกขาวเท่าใด
เอา 9,000
อีกขาว9,000ตัวแม่ มีเบอร์บ่มีเบอร์โทรศัพท์บ่ ไม่มีเนาะเอาประมาณนี้ทรงนี้ครับ ตัวนี้ผมถ่ายแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นร้องตัวละประมาณ13,000 26,500นี่สองตัวนี้ ลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วครับไปดูเอาในช่องใหญ่ผมนะ โอ้ยเว้ย อีห่านี่ คือโหดแต่ว่า <laughs> ตัวน้อย หนีกันพี่น้องเด้อมันแดดฮ้อนไปขอบคุณมากครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ